ได้รับรางวัลนี้กับสุราษฎร์ธานี Better Bear Challenge ปี สองพันสิบเก้า ได้แก่
วงอะไรคะ วงอะไรนะ
No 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 จากจังหวัดตรังนะคะเออเอา ท่าเต้นนี่เขาเต้นได้ทุกคนใช่ไหม
เขานะ ความหลุดของเขานะ โอ้โห
เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมรางวัลถ้าอยากได้ช่อดอกไม้เก็บได้เล
เชื่อว่าหลายๆคนจำวงนี้ได้
ย
นอนราบเรียบอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
ประหนึ่งว่าเล่นละครเวทีนะ
ใช่ค่ะ และขอเชิญนะคะทุกวงนะคะทั้งหกวงค่ะร่วมถ่ายภาพนะคะด้านบนเวทีเลยค่ะ
วงที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจนะคะเราคืนถือว่าเป็นหนึ่งในสิบห้าแล้วนะเมื่อวานที่ต่อสู้กันมาอาเชิญน้องๆทุกคนขึ้นมาถ่ายรูปเลยค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ
ขอเชิญ
คุณเบญจลักษณ์ค่ะคุณสุมาลีศรีเมืองค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะถ่ายภาพรวม
เราจะมีทั้งหมดสองรุ่นนะคะรบกวนขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะเวทีของเรามีอยู่อย่างจำกัด อ่ะยืนเลยจ้า ข้างหน้าข้างหน้าได้เลยจ้า ที่ได้รางวัลด้านหน้าเลยจ้า มาด้านหน้าเลยก็ได้จ้า ต้องคุกเข่าไหมจ้าคุกเข่าด้วยจ้า
เชิญค่ะ
คุกเข่าแต่ไม่ต้องคานเข่านะจ้าแค่คุกก็พอจ้าโอเคจ้าคุกเข่าแล้วอย่าลืมยิ้มด้วยนะจ๊ะ โอเค อ่ะทุกคนยิ้มพร้อมกันยิ้มไปหรือเปล่า ถ้ายิ้มไม่เป็นพูดคำว่าสวัสด
สีวัสดีพร้อมกันค่ะ
ไอ้ได้นะ อ่ะพูดสวัสดีพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดี จะเป็นยิ้มแบบแห้งๆนะคะ
ก็ทำตามเนาะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่คือรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีนะคะ เยี่ยมมากๆทุกวงเลยวันนี้
ขอบคุณน้องๆด้วยค่ะ ยังยังยังไม่จบคนนี้ยังไม่จบ
ขอแล้วนะคะขอวงที่หนึ่งอยู่ก่อนนะคะช่างภาพเรียกร้อง
ขอบคุณมากนะคะ
หน่วยที่อยู่ก่อนนะคะช่างภาพขอหนึ่งภาพค่ะ
อามาหน่อยพี่
พิธีกรด้วยโอเคค่ะ ต้องยิ้มไหมคะ
น้องสูงกว่าฉันอีกค่ะ
เอาอีกคนนึงด้วยค่ะ เราเราไม่อยู่วงเขาแล้วเหรอพอเราได้ซองอ่ะเฮ้ยไม่ได้ดิ โอเคยิ้ม
เรียบร้อยนะคะ
สุดยอด มากๆจ้า
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ มาจากภูเก็ตนะคะ คว้าโล่รางวัลและซองไปเรียบร้อยแล้ว และต้องบอกว่า คุณตินามาแย่งผลไปนะคะ จะทราบพร้อมกับน้องๆ เพราะว่ายังไม่ได้แอบดูเลยนะคะ เพิ่งได้รับมาเมื่อกี้สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ กับสุราษฎร์ธานี Battle Band Challenge รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เพิ่งแข่งจบไปด้วย
อ่ะเรียกชื่อเลยนะคะมากันให้ไวมาอยู่ด้านหน้าเลย ทั้งแปดวงนะคะ
ค่ะ
ฟังโก้ค่ะซุปเปอร์โซนิกโนเนมอวตารค่ะ
หลานย่าชื่น บีกอนนะคะ เพเปอร์ และ เอส วาย พี ค่ะ
เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้ามาด้านหน้ากันเลยจ้าไม่มาไม่ประกาศนะจ้า
อาไม้ครบทั้ง แปด วง ต้องบอกว่ากว่าจะคัดเหลือ แปด วงนี้ยากลำบากมากเพราะเมื่อวาน ยี่สิบหก วงนะคะ
ใช่แล้วยากกว่ากรรมการก็คือเราสองคนนะคะคือเดินขึ้นลงเวทีแบบว่า
เมื่อเช้าปวดหมดเลยอะ
<laughs> ก็คือรวมระยะทางเดินก็คือเหมือนเราเดินเล่นตลาดไดมอนด์สามรอบนะคะ
เมื่อวานยี่สิบ ค่ะ อ่ะ มา
แต่ว่าหนักใจก็คือกรรมการจริงๆนั่นแหละกว่าจะคัดเลือกกันเข้ามาน้องๆฝีมือแบบ
ดีๆทั้งนั้นเลย
ประชันกันสุดๆนะจากตอนแรกกำหนดไว้ว่าจะเข้าแค่รุ่นละหกวงนะคะแต่สุดท้ายก็
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่า ไม่ได้จริงๆอะค่ะ เพราะว่าคะแนนสูสี
ใช่ฝีมือดุเดือดมาก
มากๆ
อย่าลืมว่าถ้าประกาศแล้วเป็นวงเราปั๊บ ทำท่าเหมือนนางงามรับมงนะจ๊ะ จะน้ำตาคอจะโบกมืออะไรก็แล้วแต่ได้เลยอาเชิญทุกวงด้านหน้าได้เลยนะคะ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยฟังโก้ ปิ้วหน่อยปิ้วปิ้วโอเคซุปเปอร์โซนิกวู้โนเนม เออู้อวตารเอ ร้านยายชื่นเอ บีกอน
ส่งเสียงด้วยส่งเสียงด้วยบีก้อน
มาแบบหมดแรงมาก ขอเสียงหน่อยขอเสียง เออ
อ่ะได้อยู่
แป๊บเบอร์ ฮะ โอ้ยฟังคุณโอเค
และ
และ เอส วาย พี เอ๊ว่าพี่เสียงดีที่สุดเพราะว่า
เปเปอร์เปเปอร์ทำคลิป
ได้ตอนตื่นสายที่สุด
ทำคลิปเสร็จยังคะทำคลิปเสร็จ
พร้อมจะรู้กันหรือยังคะ มายืนพร้อมกันขนาดนี้เราจะประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวใจเย็น
พูดเลย
เพื่อนจะขึ้นมาฆ่าแกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อเหรอเพื่อนเพื่อน
หลังจากได้ยินคำนี้
เพื่อนเพื่อนจ้า
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
เพื่อนเพื่อนพร้อมนะจ๊ะเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ
เพื่อนๆไม่ขโมยดอกไม้ด้านหน้านะจ๊ะเพราะว่าพี่เล็งไว้แล้วจ้ะขอบคุณมาก
มาค่ะถึงรางวัลนักดนตรียอดเยี่ยมนะคะ
เดี๋ยวขอเชิญก่อนค่ะดรสมพรค่ะเพชรสมค่ะผู้ทรงคุณวุฒินะคะทางการศึกษาค่ะสุราษฎร์ธานีค่ะ ขึ้นมา
มอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะ
มอบรางวัลนะคะ สำหรับรางวัลนักดนตรียอดเยี่ยมขอกราบเรียนเชิญค่ะ
คิดว่าเป็นตำแหน่งไหนในวงคะนักดนตรียอดเยี่ยม ตำแห ไหนดี
ใครดีคะ
มืออะไรดีมืออะไรดี มือเบสค่ะ
มือเบส
ไหนคนไหนมือเบสบ้างยกมือหน่อยยกมือแสดงตัว
มือเบสคนไหนทำท่านี้บ้าง มีไหม
ไหนมือเบสคนไหนยกมือยกมือ
กีตาร์ มือเบส
วิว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 
มือเบสแต่ละวงยกมือหน่อย
ขอ งว ง
วงไหนดี
นั่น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  นั่น
เชิญเลยค่ะ โอ้โหผู้หญิงนะเนี่ย
เราบอกแล้วว่าเราเจอน้องคนนี้เราติดใจอะไรน้องเขาสักอย่าง
จะบอกว่าน้องเขาเล่นมาหลายปีมากๆแล้วใช่เพราะว่า
ใช่ไหมเพราะเราจำหน้าน้องเขาได้
ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะคะแล้วก็เราเจอน้องเขานี่แบบ ใส่อารมณ์เต็มที่
เงินรางวัล สองพัน บาทค่ะสำหรับนักดนตรียอดเยี่ยมนะจ๊ะแล้วก็โล่รางวัลด้วย
เดี๋ยวนะ ทำไมมาจากภูเก็ตใช่ไหมคะทำไมได้ไปทางกีตาร์เบสเลยคะเนี่ย อ่ะและนี่คือรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
เยี่ยมมาก
รับซองนะคะ ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนไปหรือยังคะโนเนม
ๆน้องยิ้มเหมือนเขินอะยิ้มเหมือนคนได้รางวัลน่ะเราอะอ๋อก็ได้ยังไงก็ได้
อ่ะ ได้
ใช่ใช่
เมื่อกี้คือเขาดีใจสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้วก็คืออมไว้เดี๋ยวคนรู้
มาพี่ช่วยโอม
อ่ะต่อค่ะตังเม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะเงินรางวัลมูลค่า
ถัดไปเลยค่ะ
ห้าพัน บาทและโล่รางวัลค่ะ
เพื่อนวันนี้เราคือเพื่อนกันนะ วันนี้เพื่อนรวยทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญก่อนค่ะคุณเบญจลักษณ์ชองทองค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารพื้นที่เช่าเทสโก้โลตัสสุราษฎร์ธานีค่ะขึ้นมามอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
ประกาศเลยเนาะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองขอใบว่า
ว้า
สีเหลืองเหลืองแดงแดงได้แก่ว่าง
วง
ร้านยาชื่นจ้า
ลานยาชื่น
ก็คือ คุณน้องที่พี่เมย์ชื่นชอบ
ใช่แล้วเป็นจรักนิดน้อย
ที่ขอร้องเพลงเองใช่ไหม
ร้องเพลงจีบจีบสาวอ่ะ
อ๋อจีบสาวเอาเป็นจีบสาว
ร้องเพลงจีบสาวคนนี้
เฮ้ยถ้าเราไม่จีบสาวเราไม่ได้รางวัลนะเนี่ยวันเนี้ยเอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ดูทั้งวงนะคะรับโล่รางวัลนะคะและก็เงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ
อย่าลืมนะคะนำสำเนาบัตรประชาชนนะคะและซองค่ะไปรับที่จุดลงทะเบียนนะคะ
เฮ้ยยิ้มให้เหมือนได้รางวัลหน่อยดิยิ้มหน่อย โอเค ขอบคุณมากๆค่ะกับร้านย่าชื่นนะจ๊ะ
ขอบ คุณเบญจลักษณ์ด้วยค่ะแล้ววงลานย่าชื่น
ยังเหลืออีกสองรางวัล
อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวอยู่ถ่ายภาพรวมกันก่อนนะคะและรางวัลถัด ไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณธนงศักดิ์ทวีทองค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามอบรางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
และรางวัลรองอันดับหนึ่งเงินรางวัล แปดพัน บาท พร้อมโล่รางวัลตกเป็นของ
วงอะไรดี
วงอะไรดีจ๊ะ เงียบกริบ ฟังโก้ค่ะ โอ้โห มี มี มีวิงวิงส่วนตัวด้วย ไม่ได้พกมาจากไหนเลย หาเอาจากบนเวทีนี่แหละ เงินรางวัลมูลค่า แปดพัน บาท พร้อมโล่รางวัลนะคะ
และตอนนี้ค่ะมาถึงรางวัลที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะสำหรับรุ่นอายุยี่ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ นั่นก็คือรางวัลชนะเลิศนั่นเองค่ะ
ทุกคนคะ เดี๋ยวพอพี่ประกาศว่าผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศ
ขอบคุณค่ะ
เราเคยเข้าค่ายลูกเสือกันไหม เราขอสามครั้งได้ไหมพูดว่าเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
โอเคนะ
เอามือไว้ที่อกด้วยนะ
ตามนี้
อย่าลืม เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ โอเคนะ
แกเพิ่งเรียนจบมาเหรอนานนะนาน
ใช่ คิดถึงไง คิดถึงวัยนี้
โอเคนะ
อ่าพร้อมแล้วนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศค่ะเงินรางวัล
และรางวัล
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พร้อมโล่รางวัลค่ะ
ค่ะ และรางวัลชนะเลิศค่ะสุราษฎร์ธานี Battle Band Challenge รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีได้แก่
วงอะไรจ๊ะ อะไรนะ
วงอะไรเนี่ย
มีใครตอบถูกบ้างไหม วงอะไร
วงอะไรวงอะไรวงอะไร
วงอะไร วงอะไร วงโนเนม อ่ะพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ โอเค
และขอเชิญค่ะคุณธนงศักดิ์ทวีทองค่ะมอบรางวัลชนะเลิศนะคะให้กับน้องๆค่ะโล่รางวัลค่ะพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
เอายิ้มสิเราอ่ะเคยขึ้นมายิ้มแล้วทีนึงยังจะไม่ยิ้มอีก
หน้าน้องนิ่งมาก
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยค่ะ เชื่อว่าวันนี้ที่น้องๆทำได้ขนาดนี้นะคะ ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ปกครองด้วย
ค่ะ
ทั้งเปิดโอกาสให้น้องๆได้ไปเรียนหรือว่าน้องให้เวลาน้องๆได้ฝึกซ้อมนะคะ วันนี้เรียกได้ว่าเป็นเวทีที่ให้น้องๆมาโชว์ความสามารถกันวันนี้ใครที่ไม่ได้รางวัลไม่ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ
ค่ะ
นี่คือเป็นเวทีที่วันนี้เรียกได้ว่าผ่านมาหนึ่งขั้นแล้วที่ได้เข้าสู่รอบ
ไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ เดี๋ยวขอจะเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
คัดเลือกนะคะ
ด้านบนเวทีนะคะน้องๆ
เชิญเลยค่ะวงเปเปอร์นะคะ
แล้วก็
เอสวายพี
เรียนเชิญ
หลานย่าชื่นนะคะขึ้นถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ค่ะเชิญด้านบนเลยค่ะ ทั้งแปดวงเลยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญด้านบนเวทีนะคะ เพื่อถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะคะ
อวตารซูเปอร์โซนิกค่ะ ฟังโก้นะคะบีกอนเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณธนงศักดิ์นะคะขยับขึ้นมานิดนึงค่ะ
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
เชิญเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นแชมป์เก่ามาป้องกันแชมป์เงี้
ขอเชิญทีมงานด้วยนะคะ เปเปอร์คะเชิญค่ะ เชิญหน่อยค่ะ อวตารนะคะ เชิญค่ะซุปเปอร์โซนิกโนเนมฟังโก้บีกอนนะคะ เอส วาย พี เชิญจริงๆ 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 ของเพื่อนจะขึ้นมาด้วยก็ได้นะคะ พูดเล่นไม่ให้ขึ้นหรอก อยู่ตรงนั้นเลย อยู่ตรงมีเหรอ มีเหรอ มีตัวแถมเหรอ เราสองคนอยู่ไหนดีคะ ขออยู่สักมุมได้ไหม ไม่พอข้างหน้าเชิญคุกเข่าหน่อยก็ได้ค่ะ
ค่ะคุณเบนคะเชิญเลยค่ะ คุณเบนจรักค่ะเรียนเชิญ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
เรียนเชิญดรสมพรนะคะคุณเบญจลักษณ์ค่ะ
ทีมงานค่ะทุกท่าน ทุกท่านเลยนะคะ
ร่วมถ่ายภาพ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะคะ แล้วก็นอกจากจะได้ประสบการณ์ดีๆแล้วนะคะคุณเมย์เชื่อว่ายังได้มิตรภาพของเพื่อนๆนะคะ ที่เล่นดนตรีด้วยกันในหลากหลายจังหวัดก็ดูเหมือนแบบน้องๆก็ support กันนะ
ค่ะ
เฮฮากัน
และวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณกรรมการผู้ตัดสินของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณพัชรารัตนารุณค่ะ คุณปรมาสุขุมค่ะ คุณสุทธิพงศ์ศรีทรัพย์ค่ะ คุณศักดาเอื้อการค่ะ คุณนิติวัฒน์แดงสุวรรณค่ะ คุณผไทยทองลิ้มค่ะ ก็เรียกว่า
อยู่ปวดหัวนะคะ แล้วก็ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับเรามาตั้งแต่เมื่อวานนะคะบางท่าน
ค่ะ เอาเฮพร้อมกัน
เฮ้ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
มีข้อบกพร่องอะไรก็กลับมาแก้ตัวกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
และการแข่งขันใวันนี้นะคะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ขอบคุณกับกีตาร์โฮมหนึ่งเก้าหกเก้าค่ะ วงที่หนึ่งอยู่ต่อนะคะ ถ่ายรูปอีกหนึ่งรูปค่ะ
บริษัทซาวเซิร์ฟและ เอส เอ็ม Box สุราษฎร์ธานีค่ะเทสโก้โลตัสนะคะที่สนับสนุนสถานที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
น้องๆคนไหนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเนาะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกวงนะคะ ที่ได้รางวัล อย่าลืมว่าห้ามเสียใจห้ามท้อกลับไปพัฒนานะคะ
แล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเชื่อว่าปีถัดๆไปนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะสนับสนุนนะคะกิจกรรมดีๆกับน้องๆอีกนะคะในทุกๆปีค่ะ
ใช่ เราการันตีค่ะว่ามีทุกปีแน่นอนเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่เคยได้อยู่วันแม่ที่อื่นเลยนะคะ นอกจากเวทีนี้
ใช่ค่ะเราก็อยู่เวทีนี้กันมาตลอดนะคะยาวนานหลายปีแล้วค่ะรวมไปถึงปีนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเรายกเวทีนี้ให้น้องๆได้ขึ้นมาถ่ายภาพตามสะดวกแล้วกันเนาะวันนี้นะคะเราสองคนค่ะตินาและตังเมนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ
ลาไปก่อนค่ะ
ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้สวัสดีวันแม่ทุกคนด้วยนะคะส่วนวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้ว
ค่ะใช่แล้วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวใครจะถ่ายภาพด้านบนเวทีกับรางวัลก็ตาม
เชิญได้เลยนะคะ
ตามสบายเลยเนาะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ